พี่ฟี่พี่ฟี่สวยนะเนี่ย
บ้าเหรอ
เปล่าหมายถึงรถอ่ะสวย
อ้าว รถคันนี้ใช่ปะ
<laughs> ใช่
อ่า งั้นแนะนำเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็น
อ่ะ
Xpander Cross HEV ค่ะ สีขาวนะ คันนี้นะคะ ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆ มาดูคันนี้เลยค่ะ เราจัดเป็นโปรดอกเบี้ยศูนย์ให้กับลูกค้าเลยนะสำหรับคันนี้พร้อมแต่งด้วย อย่างคันนี้เลยมาดูกันนะคะ ว่าเราให้อะไรลูกค้าบ้างนะคะด้านหน้านะคะ เรายังให้เป็นโลโก้ Xpander Cross นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาค่ะ ส่วนต่อมานะคะ เรายังเพิ่มเติมมาในส่วนของกล้อง สามหกศูนย์ ให้กับลูกค้าด้วย อันนี้เพิ่มความปลอดภัยเวลาขับขี่ได้ด้วยนะคะ และยังสามารถดูบันทึกการเดินทางได้ด้วยค่ะ
อ่ะแล้วคันนี้ไม่มีชุดแต่งเหรอพี่
ตัวนี้ลูกค้าอยากได้เป็นดอกเบี้ยศูนย์เราก็เลยไม่มีชุดแต่งให้ลูกค้า แต่เรามีฟังก์ชันอื่นในการใช้งานให้กับลูกค้าไม่แพ้สเกิร์ตแน่นอนนะคะ
อ๋อแล้วฟังก์ชันนั้นคืออะไรอ่ะพาไปดูหน่อย
ด้านนี้เลยสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้เลยด้านบนนะคะสำหรับสายแคมปิ้งค่ะ ให้เป็น rack หลังคา Carryboy ไปเลยนะคะสำหรับ rack หลังคาตัวนี้นะ ลูกค้าสามารถบันทึกโอ้ย
บันทึก
สำหรับ <laughs> สำหรับ rack หลังคาตัวนี้นะคะ ลูกค้ารับน้ำหนักได้จริงด้วยนะคะ ตั้งแต่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ และตัวนี้เป็น Carryboy แท้ด้วยนะ หนึ่งจุดหก เมตรค่ะ ความยาวของตัว rack หลังคาตัวนี้นะคะ ต่อมาค่ะคิ้วกันสาดนะ ให้เป็นเกรดพรีเมียมเกรด วี ไอ พี กันไปเลยนะคะ มีโลโก้ Xpander Cross ติดด้านข้างของตัวรถด้วย และต่อมาในส่วนของฟิล์มค่ะ รับประกัน เจ็ด ปีไปเลยนะคะ ให้เป็นเซรามิกด้วยนะ และถัดลงมานะคะสำหรับเบ้ามือค่ะ เรายังคงให้เป็นเบ้ามือเทพเหมือนเดิมเลยนะคะนำเสนอเลยบันไดข้างนะคะ ตัวนี้เป็นบันไดข้างแบบเกรดพรีเมียมไปเลยนะคะและบันไดข้างตัวนี้นะคะ ยังสามารถรับน้ำหนักและใช้งานได้จริงด้วยค่ะ และในส่วนของภายในนะคะ เรายังมีจอ Android ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ จอตัวนี้นะคะมีขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ และยังมีกล้อง สามหกศูนย์ ที่แสดงผลบนหน้าจอให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และยังมาเพิ่มเติมในส่วนของ Quick Charge ค่ะ ตัวนี้เราติดตั้งให้ลูกค้าฟรีไปเลยค่ะ
โอ้โหแต่งครบขนาดนี้ย้ำโปรอีกรอบหน่อยพี่
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมชุดแต่งแบบนี้กันไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้แบบคันนี้นะคะ เม้นคำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลย หรือถ้าเข้ามาสอบถามที่ข้อความเพจของเรานะคะมิตซูโปปังทอฟฟี่เมย์ได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ